กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง พ้อกันคือเก่ากับช่องสาวบัวไลพี่น้อง พ้อกันอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องเอ้ย มันบ่มีแนวกินก็เลยเลาะห้วยอีกพี่น้อง ท้าวเจ้ยเห็นหน่อไม้อีกละสองอันพี่น้อง บ่ได้ไปห้วยใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย เลาะแถวห้วยน้อยใกล้ๆนี่แหละ ไปห้วยใหญ่ค่ำแล้วพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป เลาะมาเอาแถวอันห้วยน้อยๆใกล้ๆ เจ้ยเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โห เจ้าเห็นบ่
ใส่ ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ท้าวเจ้ย ท้าวเจ้ยก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง ใส่เจ้ย ใส่เบิ่งนำนี่ เห็นบ่พี่น้อง เจ้ยเห็นแล้ว เจ้ยสิสับเอา สองอันท้าวเจ้ยว่า ตัวผู้ก็มี เอาสับเอา ก็แรกแหกมานพี่น้องก็มาฮอด โอ้ย สิได้กินอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ผ้าซักกะมุ่นบ่ได้ งัดหัวมันนะติ ยู้หัวมันนะ เออ สับอีก
ยังบ่หลุด
ยังบ่หลุด ท้าวเจ้ยสับแล้วหน่อหนึ่งแล้วก็สิได้นะ ป้า ใช้เวลาพี่น้องเอ้ย มากับท้าวเจ้ยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สองพ่อลูกคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินตอนแลงอันนี้นะพี่น้องเอ้ย เอาไปต้มกินตอนแลง หาตอนค่ำกินตอนแลงพี่น้อง หาเช้ากินค่ำ บ่แม่น หาเช้ากินเช้า หากินค่ำกินแลงอันนี้นะ โอ้ย สิได้อยู่บ่เนาะ ก็สิได้ มา เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง หยัง เอ้า มันแข็ง
บ่เอาบ่
บ่ เอาตัวอันเดียว ปลูอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้ยสิขุดลง
นี่หาต่อ
กินหน่อไม้ก็จักสิกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนอกคอกนา คันสิกินหมูกินเนื้อกินงัวก็คือสิบ่มีเงินนี่แหละ บ่มีเงินซื้อพี่น้อง บ่ได้เข้าตลาด บ่ได้เข้าตัวเมืองก็เลยบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย หากินตามธรรมชาติพี่น้อง หาหน่อไม้ คันยามเห็ดก็หาแต่เห็ดพี่น้อง ไปลุ้นกันเรื่อยๆพี่น้อง ว่าสิได้หลายบ่พี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไม้กอน้อยพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีอันใหญ่เด้อมื้อนี้ สงสัยสิบ่มีอันใหญ่ เพราะว่ามีแต่กอน้อยๆ กับต้นไม้เขียวน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง เฮาก็เอาแบบนี้เด้อ มาต้มกินพี่น้องเอ้ย ต้มกินกับจ้ำแจ่ว ปั้นข้าวเหนียวคุย ป๊าดแซ่บ อันใด สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮา คันบ่กินอันนี้ก็จักสิกินแนวใด เดี๋ยวเจอสับ
แข็งเกินบ่จัก
แข็งเกินก็ยับขึ้นมาอีกติ เสียมบ่เข้าบ่จักพี่น้อง
จัก
จับวางเทิงเถอะ แข็งโพด จับมันขาด ขนาดอันน้อยๆ ยังได้ใช้เวลาสับพี่น้องเอ้ย คันใหญ่นี่เว้ย เป็นชั่วโมงนะ หมุ่นหมด กว่าสิได้นะหมุ่นพี่น้องเอ้ย แต่ละอันนะ
เงียบแอนเงียบเลย
ฝีมือ ฝีมือการสับ
ก็น่าสิบ่ตกหลุมบ่วะ
ตกก็ลงไปเอาอยู่ลุ่มพี่น้อง
นะ
สองอันพี่น้อง แต่อันนั้นนะ บ่มีอันใหญ่คือห้วยใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย ห้วยน้อยๆ เคลียร์ลงลุ่มพุ้น ไปให้เนาะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ อีกพี่น้องเอ้ย สิได้หลายบ่มื้อนี้นะเนาะ ลุยน้ำลุยในพี่น้อง ข้ามห้วย ถ้าเจอบ่เห็นหน่อไม้พี่น้อง เปิดเบิ่งมา นี่พี่น้อง หน่อไม้ สับเอา บ่เห็นหน่อไม้จ้ะ มีแต่ซ้ำนี่แหละพอดี แกงก็พอดีแซ่บพี่น้อง มีแต่ที่เฮาไปปอกแล้วเฮาไปทุบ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 ใส่หม้อเลยพี่น้อง ไป ลุยต่อพี่น้อง ถ้าเจอพลาดพลาดเตอะพลาดเตินพี่น้องเอ้ย น้ำมันหลาย ฝนเริ่มตกแล้ว ห้วยเริ่มสิมีน้ำขังแล้วเด้อบัดนี้
ตัวผู้มันใหญ่ซื่อได้ ตัวผู้มันจะขึ้นเหี่ยว
ใช่ เหี่ยวว่าใช่แหละ ป๊าด ตัวบ่มีไผเอาบ่นะ ขึ้นไปฮอดสูงเลย ไปให้ตะลำพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะกอมันน้อยพี่น้อง ก็เลยบ่มีหน่อไม้ใหญ่ แต่มีหน่อไม้พ่นพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็หาใส่หน่อไม้นะ ข้างใด ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ขบหน้าขบตา สาวเจยสับอีก
สับเลยบ่
สับเลยโลดแหละ สับให้มันขาด อย่าสับเลย สับเลยๆ ปุดไปนะ มันบ่ได้ สับเอาหน่อไม้ แก
แกเกิน
มาข้างพี้ ใกล้สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้เบิดกอหน่อไม้แล้ว หาไปนี่ก็เบิดแล้วพี่น้อง มา ไปเลาะไปเรื่อยๆ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ได้ออกเมือแล้วล่ะ เหลือประมาณสี่ห้ากอนี่แหละพี่น้องเอ้ย พ้ออีกเลยพี่น้อง ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เข้าใกล้ๆ จับเจ้ย จับ จับเอาเจ้ย เอาเสียมตัวนี้
เสียมตัวนี้ก็ได้นะ
เอาสับ
นี่เนาะ นี่เนาะ
นั่น
เปลี่ยนเสียม เปลี่ยนเสียม นี่แหละ ได้
มันบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง
นี่ ส่ำนี้
มันต้นไม้น้อยๆ อันนี้ก็แบบนี้ก็ดีคือกันพี่น้อง
มันจะแซ่บ
มันอ่อน ต้มบ่เหิงก็ได้กิน ยุงป้าด ยุงกัดมือลำลาม ลุ้นกันไปพี่น้อง ลุยน้ำลุยในเข้าไปอีก แคมห้วยแคมฮ่อง เจยออกหาหน่อไม้ลุยน้ำพี่น้องเอ้ย ก็จะลำบากเหลือเกินพี่น้อง ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พี่น้อง ไปเบิ่งเอากันพี่น้อง ตอนนี้สาวเจยสับมาอีกละ น้อยๆ ซะ
พอได้ พอได้ นี่ตัวนี้นะ คันสับได้ สิสับเอาอีกดอกนึง
เอามา มา เอามา เอามาเบิ่ง ลุยน้ำ อ่ะ แล้วก็ล้ม ก็หมด มันยังได้กัดคอพี่น้องเลย ตาย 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 มดกัดคอ ออกมาเลยพี่น้อง หมดเลย หมดกอหน่อไม้หาเลยเนาะ หยัง ไปเฮ็ดหยัง มาเบิ่งหน่อไม้กันพี่น้อง พอได้ต้มได้แกงอยู่บ่เนาะ ใช่ พี่น้อง หน่อไม้เฮา มีแต่อันน้อยๆ บ่แม่นมีอันแต่ใหญ่ๆ เลย <laughs> มีแต่แหนงหน่อไม้น้อยๆ พี่น้อง <laughs> สุดจะหมานแล้วพี่น้องเอ้ย ยุงก็ยั่วๆ อยู่พี่น้อง เจ้ หลกเอาแม่นี่ ฮากไม้
หญ้าลีแพ
เอาหญ้าลีแพไปต้มกินพี่น้อง เขาเป็นยาดี แล้วก็หลกเอาติ ยาดี เอาหญ้าลีแพก่อนพี่น้องเอ้ย เอาหญ้าแล้วก็สิได้เมือ หมดกอหน่อไม้หาได้ เลาะหาหลกเอาหญ้าลีแพพี่น้องเอ้ยนี่ ได้มาละกำหนึ่งพี่น้อง ใช่เจ้
แม่นบ่
เออ ก็นั่นน่ะ ได้หญ้าลีแพ ตอนนี้หลกอันนั้น โอ้ย ยุงหลาย ยุงก็ยั่วๆ อยู่ บ่ไหวยุงพี่น้อง เข้าห้วย ลงมาห้วยของเฮา ยุงหลาย นี่เด้อนี่ มันหลกอันนี้ก็พอแล้ว เป็นป่าอยู่พี่น้อง สิได้เมือแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ออกมาฮอดบ่อนเมือละ เมื่อยหลาย แค่มาใกล้ๆ ก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นึกว่าสิไปไกล มาฮอดทางพี้ๆ คนนำพากะบ่จักทาง มาฮอดนี่กะสิมาพักผ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวบัวไลนำ ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ลาแล้วพี่น้อง ไปแล้วเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สบายดีพี่น้อง